ดิฉันขออนุญาตกราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่รับชมอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ กับข้อมูลในเกม Identity v กับเจวีนคนดีคนเดิมนั่นเองนะคะ และก็เป็นการกลับมาอีกครั้งกับการรีวิวสกินคู่เดอะซีรีส์นะคะอ่าและผู้โชคดีที่จะได้กลับมา match ใน อี พี นี้เนาะก็จะเป็นเกอิชากับแมรี่อีกครั้งนะคะ แล้วก็เหมือน อี พี หนึ่งเลยเนาะก็ถือว่าเป็นการกลับมาแก้ตัวละกันที่คลิปนั้นเนี่ยเป็นคลิปแนวตั้งนะคะอ่ะคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่สมบูรณ์แบบละกันเนาะนะคะอ่ะเกอิชาของเราเนาะก็เป็น skin ระดับ A นะคะ นกกระเรียนมงกุฎแดงเนาะแล้วก็มีประดับนะคะ ดอกซากุระไหมของชีนะคะอ่ะแล้วผัวของชีนะคะขออนุญาตจิ้นนะคะอ่าเป็น skin นะคะ ราชินีสีเลือดเนาะระบำสุดท้ายนั่นเองค่ะอู้ แล้วก็ประดับไม้เท้าคู่กายนะคะเออของนางเนาะประดับอะไรก็ไม่รู้ค่ะดิฉันจำชื่อไม่ได้นะคะไปหากันเอาเองค่ะอ่ะนกกระเรียนมงกุฎแดงก็เฉยๆนะคะดิฉันเคยทำรีวิวไปแล้วเนาะถ้าใครอยากรู้จริงๆเนี่ยก็ดูคลิปนี้อีกก็ได้นะคะหรือจะกลับไปดูก็ได้นะคะถ้าติดใจคลิปนี้เนาะส่วนสิ่งที่เราตั้งใจจะมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น skin ระบำสุดท้ายของราชินีสีเลือดหรือว่าแมรี่ของเรานั่นเองนะคะ สามารถทุกคนสามารถกรอไปตอนที่เล่นแมรี่เลยก็ได้นะคะแต่ดิฉันแนะนำค่ะ รับชมทั้งสองตัวละครสอง skin เลยนะคะ ก็ดีเหมือนกันเนาะเพราะว่าเรายังไม่เคยเล่นรีวิวนะคะ ประดับซากุระไหมเลยเนาะโอเคค่ะ และขออนุญาตนะคะ เสียงในคลิปนี้เนาะอาจจะเป็นเสียงแบบแอะแบบนี้ไปบ้างนะคะ เพราะว่าดิฉันก็ค่อนข้างที่จะไม่สบายอีกแล้วค่ะ หลังจากที่ทำคลิปแมรี่ไปเนาะเพราะช่วงนี้ดิฉันค่อนข้างที่จะนอนดึกนะคะเพราะว่าต้องเขียนนู่นนี่นั่นเยอะแยะค่ะเนาะโอเคค่ะ แล้วดิฉันขออนุญาต spoil เล็กน้อยนะคะวิดิฉันขออนุญาตไปพูดท้ายคลิปแล้วกันนะคะดิฉันไม่ spoil ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเสียชื่อโอเคนะคะโอเคค่ะถ้างั้นไปรับชมรีวิว skin กันเลยนะคะ ไปเลยเลยค่ะ มาค่ะมาอยู่กันในแมตช์จริงกันแล้วเนาะโอเค อย่างแรกนะคะ เราต้องเดินหาเซอร์ด้วยการปาผีเสื้อค่ะปาผีเสื้อก็บินตามไป โอเค เหมือนได้หูแล้ว หูแล้วเจอคนค่ะน้องมาท่าของเราเองนะคะ วนแผ่นไม้ตรงนี้ วนแผ่นไม้ตรงนี้แล้วยังไงต่อคะป้างไปเลยค่ะ เลิศเลิศค่ะ แล้วชีมีการวนกลับมาแล้วก็ป้างไปอีกหนึ่งทีเลยค่ะ สวยๆงามๆนะคะ ชีโยนเกมเปล่าคะคุณน้อง เหมือนนักสำรวจแรกเข้ามาซับนะคะ ตอนนี้เนาะแต่ทำอะไรอีเจไม่ได้ค่ะเพราะอีเจโหดเกินนะคะอ่ะโอเค โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ มีโดดอุ้ย ได้แพ้ไม้นี้สามรอบแล้วไม้นี้สามรอบแล้ว อีกรอบไหมอีกรอบไหมสวัสดีค่ะน้องมาท่าน้องมาท่านี่ล้มเร็วมาก น้องมาท่าคุณน้องโยนเกมหรือเปล่าคะ ขออนุญาตเดินไปเก็บสแปกอันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ตา วางลงเก้าอี้ไปเลยเนาะ โอเคค่ะ เก็บเก็บอันนี้ก่อนเนาะ มันจะได้ stun ไม่ stun นะ อืมอ่ะยังไงต่อคะคุณเกอิชาแล้วก็เพียบไปเลยค่ะ เลิศเลิศเลยเนาะโอเคค่ะยังไงต่อคะคุณเกอิชาคุณเกอิชาคุณจะเดินไปไหนต่อคะเนี่ยตอนนี้คืออีเจนี่มั่วมากนะคะอ่ะเดี๋ยวจับน้องคนนี้เนาะไปนั่งตรงเก้าอี้ก่อนเลยนะคะน่าจะไม่มีใครมาช่วยมาท่าแล้วเนาะโอเคค่ะนั่งเก้าอี้ไปเลยนะคะแล้วมาท่าก็บินด้วยเครื่องเหลือสี่เครื่องนะคะโอเคค่ะตอนนี้นะคะอีเจไวมากนะเซอร์โยนเกมหรือเปล่าเอ่ยโยนเกมหรือเปล่าคะเนี่ยโยนเกมหรือเปล่าเอ่ยโยนเกมหรือเปล่าเนี่ยอ่าเหมือนคนเฝ้าสุสานนะคะจะมาช่วยเนาะอืมจะยังไงจะมาทางไหนมีใครเห็นบ้างอีเจไม่เห็นนะคะ ตาถั่ว ตาถั่วจริงๆอีฉันว่ามาจากโรงงานคุณเชื่อไหม อีฉันไม่เชื่อ โอ้ยโอ้ยนี่ไงมาจากโรงงานจริงด้วยแล้วก็พังไปเลย แล้วนางก็เดินไปตรงนู้นนะคะ แล้วยังไงแล้วยังไงแล้วก็อุ๊ยเอาอีกรอบไหมตรงนี้ขออีกรอบได้ไหม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตรงนี้ เออชีมีการ พับแผ่นมานะคะไม่งั้นประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเดิมเนาะโอเคค่ะอีเจมีการอ่านใจเซิร์ชถูกนะคะแต่อีฉันไม่ให้หรอกค่ะนี่ค่ะเทอร์ช็อค เทอร์ช็อค เทอร์ช็อคไปอีกหนึ่งเลยค่ะด้วยการบินของเจเนาะโอ้ยฉันจะบ้าตายนะคะ โอเคโอเค โอเคค่ะก็ก็สวยนะคะโอเค เหมือนบาร์เทนเดอร์นะคะจะให้โกโก้เมลอนนะคะแก่คนเฝ้าสุสานไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยพังแผ่นไม้ไปเลยนะคะตอนนี้ขออนุญาตหาเซอร์ก่อนเนาะ อ่ะจะหาเซอร์เจอไหมมัน อย่างที่บอกค่ะนี่เป็นการ warm เพื่อรอ skin รอ skin อะไรนะรอ skin รอ skin ฮาโลวีนฮาโลวีนนะคะ ไม่เจอเซอร์ค่ะไม่เจอไม่เจอเลยเจ้าค่ะอุ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วแล้วก็ตีว้าวมุดดินไม่ทันละสิ มุดดินไม่ทันละสิท่าหายไปไหน หายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้วอีเจก็ตาถั่วซะด้วย อีฉันว่าอีฉันก็ไม่ใช่เมโจเซฟนะคะทำไมอีฉันถึงตาเป็นแบบนี้ ฮะฮะหรือว่าดิฉันจะเข้าวงการเมโจเซฟแล้ว เป็นไปไม่ได้ อูอู อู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 เครื่องเสร็จไปอีกหนึ่งแล้ว นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ไม่โดนไม่โดนโดนแล้วโอ๊ยโอ๊ยโดนสลับกันไปเป็นการสลับกันเนาะโอเค นะคะทุกคน ก็สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้เจด้วยนะคะสำหรับการไล่ผลเข้าสู่สามนะคะอีฉันตัดช็อตโอ้ไม่ต้องตัดแหละลบแหละ ไม่ต้องตัดแหละลบแหละต่อไปหาบาร์เทนเดอร์โตนะคะแล้วทำไมอยู่ดีเสียงเจดังขึ้นมาคะเนี่ยทุกคน เป็นไปได้อย่างไร ดิฉันว่าดิฉันหูขึ้น แต่ดิฉันไม่เจอเซอร์ค่ะทุกคน ดิฉันไม่เจอเซอร์ค่ะ ดิฉันขอเอากระบวนท่านี้ในการหาเซอร์โอ้ยทุกคน กว่าจะเจอเซอร์ดิฉันขออนุญาตตัดคลิปนะคะ อ่ะ โอเคเจอสักทีเจอยังยังไม่เจอ ยังไม่เจอค่ะทุกคนค่ะ อ่ะ มาบาร์เทนเดอร์คนเข้าสุสานลุกขึ้นเองแล้วเนาะเมื่อกี้ลืมดูนะคะ อ่ะ โอเค สวัสดีค่ะขอล้มล้มให้หน่อยได้ไหมแบบดีดนิ้วปุ๊บล้มปั๊บได้เลยได้ไหมโอเคนะเสียงแบบนี้นะล้มไปนะโอเคอ่ะมีการเตรียมกันเล็กน้อยเนาะแล้วก็แล้วก็ยังไงคะพร้อมแล้วค่ะดีดนิ้วโอเคค่ะทุกอย่างเป็นไปตามแผนนะคะขอขอบคุณเขาเฝ้าสุสราราราดานะคะ เจ๊พูดอะไรอะ ต่อไปนะคะเป็นการหา บาร์เทนเดอร์บาร์เทนเดอร์บาร์เทนเดอร์เออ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 นะคะทุกคน โอเค บาร์เทนเดอร์อยู่ไหนฮะบาร์เทนเดอร์บาร์เทนเดอร์อยู่ตรงนี้หรือเปล่าเอ่ยบาร์เทนเดอร์อะบาร์เทนเดอร์ดิฉันขออนุญาตกลับไปเอาคนเฝ้าสุสานไปนั่งเก้าอี้ก่อนนะคะเพราะการเก็บสี่ของเราเนาะ ถ้าใครเนี่ยรออันนี้ขอเป็นการบอกรอบที่สองนะคะว่าใครที่ขี้เกียจดูเนี่ยอยากดูคลิปแมรี่ก็ไปค่ะไปดูคลิปแมรี่ได้เลยนะคะกรอกรอไปค่ะจนกว่าจะเจอเนาะ นะคะเพราะว่านี้เราเด่นเรื่องคลิปแมรี่เนาะอันนี้คือแบบแค่อยากรีวิวสกินคู่เฉยๆนะคะอ่ะก็กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะคะกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วคุณบาร์เทนเดอร์ค่ะคุณอยู่ไหนนะคะมาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตีขอตีหน่อยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอ๊ะบาร์เทนเดอร์บาร์เทนเดอร์หนูขอหนูขอที่หนึ่งโอ้สวัสดีค่ะต้มเจี๊ยบต้มเจี๊ยบสวัสดีค่ะน้ำลายฟูมปากมาเลย เฮ้ยอีเจมีหมามันมีแมวแต่มันกัดหอยเจไม่ได้หรอกค่ะแมวตัวนี้อุ้ยน่ารักจังเลยลูกเอ๋ยว้าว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  เบื่อจังเลยแล้วดิฉันต้องมาเดินหาคนเฝ้าสุสานอีกทุกคนดิฉันต้องมาเดินหาคนเฝ้าสุสานอีกโอ้ย ฉันละเหนื่อยจริงๆทุกคน ทุกคนค่ะเพื่อเป็นการเสียเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาทุกคนเลื่อนคลิปให้เจ๊หน่อยได้ไหมคะเออเลื่อนคลิปให้เจ๊หน่อยเนาะแต่ตอนนี้ดิฉันเจอคนเฝ้าสุสานแล้วค่ะทุกคนค่ะ คนเฝ้าสุสานคุณอยู่ที่ไหน คุณอยู่นี่ไงคุณฟังแผ่นไม้ดิฉันก็ตีคุณเลยค่ะแผ่นไม้ ดิฉันตีคนตรงแผ่นไม้ช็อตนี้ช็อตนี้ดิฉันตามจริงอ่ะแล้วมันก็ลงหลุมแบบเป็นที่เรียบร้อยค่ะโอเคค่ะมากันที่คลิปแมรี่แมรี่โรสโรสแมรี่ไม่ใช่โรสแมรี่ค่ะแมรี่ตัวเป็นๆกับขนฟูหัวนกนะคะเออเสียงนกกรงหัวจุกมันเรียกจกวิกวิกใครคะเนี่ยช่างเครื่องกลของเราเองนี่นะตีไปเลยนี่นะขอบคุณค่ะคิดว่าจะไม่โดนละสีท่าโดนแล้วไงคะขอบคุณค่ะไปค่ะมาค่ะมาค่ะแล้วก็ไปค่ะตรงนี้มีคนหรือเปล่ามีสิคะมันไปตรงนู้นแล้วไงมันไปไหนแล้วเนี่ยเจอแต่รอยเท้าเจอแต่รอยเท้าดิฉันก็งงเหมือนกันค่ะว่ากล้องดิฉันเป็นอะไรเหมือนกันนะคะตอนดิฉันมาภาคนี้ดิฉันก็งงงงนะคะหาตัวเซอร์ไม่เจอค่ะไม่รู้มันจะไปทางไหนแล้วตอนนี้ก็ล้มแล้วค่ะตอนนี้ก็ล้มแล้วจิกหัวทุกคนเห็นจอยไหมคะเตียงมีไปเลยนะโอ้ยเป็นการปลดสแตรกไปค่ะทุกคนค่ะโอ้ my god ว้าวโอ้ยทุกคนฟังเสียงใจทันหรือเปล่าคะดิฉันก็ฟังไม่ทันเหมือนกันค่ะขอบพระคุณงามๆค่ะถอดสายบัวได้เลยนะคะเกวัฒนธรรมค่ะ โอเคค่ะโอ้ my goodness นะคะต้องเป็นการอะไรนะชักจูงนะคะ กดติดตามด้วยนะคะเกย์วัฒนธรรมท่านใดนะคะเออและไม่ใช่แค่เกย์วัฒนธรรมนะคะทุกเกย์ทุกหมู่เรานะคะกระเทยชะนีหนุ่มหล่อชายแท้ทุกท่านนะคะกดติดตามให้เจด้วยนะคะกระเทยด้วยช็อปไปเลยค่ะอู้ ว้าววัดดีอุ๊บนี่อุ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ยอีเจอีเจอีเจบ้าไปแล้วโอ้ยอีลูกคนนี้นี่ มันเดินติดชายกระโปรงอีอีเจได้ยังไงนะคะเออไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวทั้งคนอันนี้นะคะเออเพราะว่าตอนนี้ขณะนี้ตีสามแล้วไปที่เรียบร้อยตีสามสี่นาทีดิฉันขออนุญาตเปิดก่อนเออนะคะตีสามสิบหกนาทีค่ะทุกคนค่ะไม่เป็นไรค่ะ แล้วขณะนี้ก็เหมือนกันค่ะ อย่างถูกต้องค่ะนี่คือการนี่คือการไต่แรงเนาะเออคลิปของเราส่วนใหญ่มาจากการไต่แรงนะคะเพราะว่าอีเจไม่ค่อยได้เล่นค่ะเพราะว่าอีเจมาเล่นเอาลูกเต่าเฉยๆเนาะเพราะว่าดิฉันเป็นคนเก่งค่ะเล่นแค่ตาสองตาก็ได้คลิปแล้วเนาะไม่ใช่อะไรค่ะคลิปโง่คลิปกากก็เอามาลงค่ะอีฉันขี้เกียจเล่นค่ะเพราะกว่าดิฉันจะพากกว่าดิฉันจะไต่กว่าดิฉันจะทำหน้าปกนะคะกว่าดิฉันจะคิดคอนเทนต์อีกโอ้ยดิฉันหัวฟูค่ะกว่างานนู่นงานนี่งานนั่นอีกนะคะโอ้ my god ค่ะทุกคนค่ะสิ่งที่พูดมาไม่ได้เกี่ยวกับเกมทั้งนั้นค่ะดิฉันระบายค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณกี่รอบเลยค่ะคลิปนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ใครจะมาช่วยค่ะผู้ใด สิมาดิฉันสิไปเองค่ะมาได้เลยค่ะมาเฝ้าให้ด้วยนะคะเฮ้พามพาม ดิฉันชอบจังเลยค่ะทุกคนค่ะดิฉันก็ยังไม่สบายดิฉันเทียบเสียงดีมากดิฉันเป็นโควิดหรือเปล่าคะเนี่ยดิฉันขออนุญาตไปตรวจนะคะหลังจากเสร็จอันนี้แล้วดิฉันไปนอนแล้วก็ตรวจได้เลยค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคุณหมอ อู้อูมันมันรู้เนอะว่าคุณจะไม่เดินนะอ่ะหมอก็ล้มไปอีกหนึ่งนะคะดิฉันไม่จับหรอกค่ะหมอ ดิฉันจะเอาผู้บ่าวคนนี้นะคะถ้าได้ผู้บ่าวคนนี้แมรี่สิลำแก้บนถวายมาดูกันนะคะว่าแมรี่นะคะจะได้เตรงเตรงเตรงไหมคะทุกคนโอ้อีวีอีวีอีวีเข้ามาสิแล้วก็เปียงนี่ไปเลยสาวน้อยคุณไม่ได้หรอกค่ะเปียงนี่ฮึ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 ป้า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 เออกระโดด หมอมันรู้แล้วใช่ไหมทุกคนเมื่อกี้เหมือนหมอมันล้มเนาะโอเค ทุกคนเห็นบลิงเจไหมคะบลิงเจมาแล้วก็ได้เลย มันลงมาแล้วค่ะโอ้ดิฉันตามเซอร์ไม่ทันดิฉันก็หาเซอร์ไม่เจอนะคะกับการกลับมาพากย์ต่อไปนะคะดิฉันจะจำไว้ว่า ถ้าเวลาฉันอัดคลิปนะคะดิฉันจะพากย์ตอนนั้นขณะนั้นเลยนะคะดิฉันก็จะไม่ลืมกดอัดคลิปด้วยเนาะ ถือว่าเป็นบทเรียนของอีฉันแล้วกันนะคะเพราะดิฉันหาเจอแล้วฉันก็พากย์ไม่ทันค่ะขอบคุณกันเรียกเลยพากย์ไม่ทันนะคะทุกคนนะดิฉันพากย์ทันค่ะทุกคนอย่าฟังไม่ทันค่ะตอนนี้ดิฉันพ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 ันแล้วค่ะพังไปอีกค่ะพังไปอีกค่ะดิฉันก็ตีไปอีกค่ะตีไปเดี๋ยวมันจะเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนปะ บาร์เทนเดอร์มาจากไหนอีกสงสัยติดกับอีชิปอีชาที่บ้าแน่เลย mechanic สิเออ เออเออเออเอาบิงนี่เลย คุณสู้ดิฉันไม่ได้แล้วค่ะ เพราะคุณไม่ใช่ The Fresh ยังไงล่ะขึ้นมา ดิฉันวางนางไปตรงนี้ก่อนเลยเนาะเมื่อกี้ดิฉันจะให้นางตกไปตรงห้องวีแต่มันไม่เป็นไปตามแผนไงแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะ มาหาหมอก่อนเลย หมอค่ะหมอค่ะหมอค่ะดิฉันรู้สึกว่าดิฉันเมื่อยมือค่ะคุณหมอค่ะช่วยทำกายภาพบำบัดให้ดิฉันหน่อยได้ไหมคะ เอออุ้ยอุ้ยตายอุ้ยตายคุณน้อย ไม่คิดว่ากระจกดิฉันจะแม่นขนาดนี้นะคะ ไม่ได้จัดแมรี่มานานนะคะ ฝีมือยังเหมือนเดิมขอบคุณค่ะล้มไปเลยล้มไปเลยเอออีนี่ล้อมสาวน้อยลุก โอ๊ยปวดหัวตัดคลิปเลยได้ไหมตัดแต่เพียงเท่านี้จบเลยนะคะ คลิปนี้ไม่ลงค่ะ ขอบคุณค่ะไม่ได้ค่ะ เพื่อคลิปที่สนุกนะคะ ไม่สนุกแล้วค่ะดิฉันอยากลงค่ะ คนดูจะดูไม่ดูก็ออกไปเลยค่ะไม่ดูหรอกขอโทษค่ะทุกคนค่ะ ดูเลยค่ะ ดูแล้วก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์อีเจด้วยนะคะ ยอดแชร์ของเราน้อยมาก โอ้ยโยนเกมนะคะไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะที่ทิ้งเกมให้ค่ะ โอเคค่ะ คลิปหัวฟูของเรานะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวดิฉันขออนุญาต spoil ไว้ก่อนเลยนะคะว่าดิฉันจะกลับมาทำอัปเดตไอเดนนะคะ อย่าลืมไปติดตามดูด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ